อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านแม่นะคะ อันนี้จะมารีวิว รีโนเวทบ้านแม่ก็เสร็จแล้วนะคะ จะให้เข้าไปดูในบ้านว่าเป็น อย่างไรบ้างว่าครั้งที่แล้วถ่ายเป็นรูปไว้นะคะ ค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ก็จะมีระเบียงมีที่นั่ง นะคะ บริเวณ ระเบียงหน้าบ้านค่ะ อันนี้เปิดประตูเข้าไปนะคะ ตอนนี้มีเด็กๆอยู่เป็นวันเสาร์เด็กๆก็จะอยู่บ้านกัน นี่ค่ะ เขามาติดรูปครอบครัวไว้แล้วด้วยค่ะ นี่ค่ะรูปครอบครัว อันนี้น้องเขยก็มาติดม่านเอาไว้บ้าง ไม่ใช่อันเดียว นะคะ เข้ามาปุ๊บนี่ก็ ประตูนี้ก็จะเป็นห้องแม่ค่ะ ห้องแม่นะคะนี่ห้องแม่ ก็เสร็จแล้ว แต่ ก็ แม่จะมานอนกลางคืนนะคะ อันนี้บริเวณห้องโถงใหญ่นะคะ ห้องโถงใหญ่ก็จะติดกับห้องครัวซึ่งเราจะไม่ได้กั้นอะไรเพราะบ้านผู้สูงอายุเนี่ยยังไง เขาก็ชอบบ้านโล่งๆอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นระแนงนะคะ ข้างบนเนี่ยเราใช้ กระเบื้องเดิมนะคะ ซึ่งยังสามารถใช้ได้อยู่แล้วก็ไปซื้อ นี่จะเป็นเครื่องครัวตู้กับข้าวเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็มีระแนง แบบบ้านแบบชนบทนะคะยังคงดั้งเดิมเสาเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ที่ว่าที่คนชอบมากสุดก็คือ ฝ้าแฝนนะคะฝ้าแฝนลายฟ้าใสค่ะ ทำให้บ้านโปร่งค่ะดูโล่งนะคะเหมือนมีท้องฟ้าอยู่ <laughs> บนหลังคาด้วยค่ะ สวยมากค่ะ ยังไม่เรียบร้อยดีนิดๆหน่อยๆนะคะต้องรอเขาเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ในนี้ก็มีห้องแม่แล้วก็ยังมีห้องหลานสาวนะคะ อยู่ในนี้ กำลังเล่นเกมแบบมันอยู่เลยค่ะเมามันเลยไม่รู้ใครมามั่ง
มาได้ เขาเห็น มีคน
อันนี้เป็นห้องของหลานสาวนะคะ
เนี่ยคนของจริงไม่ใช่บอท
เอาตายแล้ว คนเหี้ย
อันนี้ประตูออกหน้าบ้านนะคะ เข้ารถเข้ามาเก็บในบ้าน กลัวขโมยค่ะ อันนี้ก็เป็นประตูด้านข้างนะคะ ออก ซักล้าง ค่ะแถวนี้ก็ยังไม่ได้ปรับบริเวณเท่าไหร่ยังรกๆอยู่ นี่คงต้องให้เจ้าของบ้านเขาทำเองกันมั่งค่ะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นกระเบื้องในครัวนะคะ นะคะเป็นครัวไทยๆนะคะ แบบไทยๆ ส่วนประตูที่เห็นข้างหน้านี่ ก็จะทำห้องน้ำค่ะ เอาไว้นี้อันนี้ไว้ให้เจ้าของบ้านมาทำเองนะคะ เราทำมาได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ ทำให้แม่อยู่นะคะ พอดีด้านหลังก็ยังมีห้องน้ำอีก2ห้อง ซึ่งมันยัง สกปรกอยู่ ต้องรอเขามาทำอีกรอบหนึ่ง คือรอให้เจ้าของบ้านทำเองค่ะ
และอย่าทำนี้อย่าให้เราทำเลย
นี่นะคะ หมดไป 200,000 กว่าบาทนะคะ รวมทั้งของทั้งของทั้งค่าแรงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ